การไม่รู้เวลาตายจึงไม่บริโภคกาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรารภพระสมิทธิ เถระแล้ว ตรัสพระธรรมเทศนาว่า พระเถระผู้มีความเพียรตลอดคืนยันรุ่ง พอรุ่งสว่างก็ไปอาบน้ำผึ่งกายอันมีสีดุจทองคำ ทำให้เทพธิดานางหนึ่ง เห็นแล้วเกิดจิตปฏิพัทธ์ชวนบริโภคกาม พระบรมศาสดาจึงทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าว่า ครั้งเมื่อพระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ เมื่อเจริญวัยได้เรียนศิลปศาสตร์ทุกชนิดแล้วบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญเพียร เมื่อเทพธิดาเห็นสรีระที่งามเหมือนทองคำเกิดจิตปฏิพัทธ์ชวนให้บริโภคกาม พระโพธิสัตว์จึงกล่าวกับเทพธิดาว่าเราไม่รู้เวลาตายจึงไม่บริโภคกามคุณ เพราะเหตุนั้นเราจึงบำเพ็ญสมณธรรมแต่ยังหนุ่ม พระบรมศาสดาตรัสสรุปชาดกว่า เทพธิดาในครั้งนั้นได้มาเป็นเทพธิดาในบัดนี้ ฤาษีได้มาเป็นเราตถาคต